กลับเข้าสู่รายการ Showroom My Living ในช่วง Sourcing นะคะ
และสำหรับวันนี้นะครับเราสัญญากันไว้แล้วนะครับว่าเราจะมานำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักกับเทคโนโลยีในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าดีๆกันนะครับสำหรับของผมเองเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของการต้มน้ำวันนี้เรากำลังพูดถึงเตา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
induction นั่นเองครับของเตก้านะครับ
ค่ะ
เตก้า Cook with Love เนี่ยแหละนะครับงั้นการต้มน้ำเนี่ยปกติเนี่ยถ้าหนูดีต้มไปน้ำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการต้มใช่ไหมครับเตา
ค่ะ
induction จากเตก้านะครับที่มีระบบพิเศษนะครับเรียกว่า iQuick Boiling ครับให้คุณสมบัติพิเศษคือมันสามารถต้มน้ำได้เร็วมาก
ค่ะ อืม ยังไงเอ่ย คือเร็วกว่าการตั้งเตาปกติทั่วไป
ถูกต้องนะครับมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถดูดพลังงานแล้วก็ให้ความร้อนเนี่ยได้อย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
จึงทำให้เตาเนี้ยสามารถร้อนได้อย่างเต็มที่ในเวลาที่จำกัดมาก
ค่ะ
แถมหนูดีเนี่ยเวลาตั้งเตาไว้แล้วไปทำอะไรก่อนก็ได้
อา
ไปทำเส้นไปเตรียมอาหารไปทำอะไรอย่างนี้ก่อนเพราะว่าเขาจะเตือนเมื่อน้ำมันเดือดจัดแล้วก็คือจะมีติ๊ดๆให้เรารู้
ได้ไงคะ อาค่ะ อ๋อเขาจะเรียกเรามาที่เตาเมื่อน้ำเดือด
ใช่ครับแล้วก็เจ้าเตาเนี่ยฉลาดขนาดนั้นก็คือว่าสามารถตัดพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในการต้มเนี่ย
ดีจัง อืม
ให้มันอยู่ในการรักษาอุณหภูมิที่เหมาะสมเพราะโปรแกรม iQuick Boiling นะครับจะช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ยประกอบอาหารแล้วมีความสุขในการทำอาหารได้มากขึ้นนั่นเองนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดนะครับเบอร์โทรข้างล่างนี่เลยนะครับหรือที่เว็บไซต์นะครับ www.teka.com/th ครับ
แล้วหนูดีก็มีมาแชร์นะคะก็คือ Bloom ซึ่งเราก็พูดกันตลอดนะคะว่า Bloom Perfecting Motion แต่จริงๆแล้วมันคืออะไรเนี่ย จริงๆแล้วก็คือรางเลื่อนอุปกรณ์ fitting นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ประกอบทั้งหมดเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะได้มาตรฐาน ISO
ใช่
9001 นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของมาตรฐานการผลิต
ถูกต้อง
แต่เท่านั้นเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอคือว่าผลิตแล้วเนี่ยก็ต้องรักโลกด้วยนะคะ ก็คือ ISO 14001 นะคะ
ใช่
ซึ่งก็คือตัวที่เกี่ยวกับว่ามาตรฐานการดูแลสิ่งแวดล้อมก็คือได้ทั้งคู่เลย
ตัวนี้ยากมากนะยากมากนะครับแสดงว่าคุณภาพของเขาเนี่ยมาตรฐานที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจริงๆนะครับ
ใช่ เนาะ ใช่ก็ชื่นชมนะคะกับผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อมาแล้วเขามีมาตรฐานตัวนี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำลายโลกไปในกระบวนการที่ผลิตสินค้า
ใช่
ขอยกตัวอย่างนะคะของ Bloom รุ่น Regra Box ค่ะ ได้รับรางวัลมาตั้งแต่ปี 2012 นะคะ กับรางวัล Product Design Award ค่ะ แล้วก็มีอีกรางวัลหนึ่งนะคะ คือ Red Dot Design Award ค่ะ เห็นสัญลักษณ์รูปกลมสีแดงแบบนี้นะคะ ทราบได้ทันทีเลยค่ะว่าดีไซน์จะสวยเฉียบมากเลยค่ะ และด้านการตกแต่งภายในก็ได้รางวัล Interior Innovation Award ด้วยนะคะ สุดท้ายถ้าคนพูดถึงรางวัลด้านความสวยงามนะคะ ที่มาพร้อมกับกลไกการทำงานคุณภาพ ต้องนึกถึง German Design Award ค่ะ ซึ่งได้รับมาในปี 2015 สดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ เห็นเป็นงานติดตั้งภายในแบบนี้นะคะ หลายคนอาจจะงงว่าแล้วติดตั้งยังไง
อืม
ก็สามารถเข้าไปขอคำปรึกษาได้นะคะ ที่บริษัท Blue International หรือว่าไม่อยากติดตั้งเอง
อืม
มีช่างอยู่แล้วที่ไว้วางใจไม่อยากใช้ช่างของเขานะคะ สามารถนัดเวลาให้ช่างเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ของ Bloom ได้เลยนะคะ อยู่ที่ซอยรามคำแหง 26/1 นะคะ บริษัท Blue International หรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะ www.bloom.com ค่ะ
ความสนุกของเรายังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้เนี่ยเราจะมีเรื่องของ showcase นะครับเป็นช่วงใหม่ที่เราจะนำมานะครับเป็นผลงานนักศึกษานะครับไม่แน่นะครับเขาคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่เรานำมา grabbing ในอนาคตก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะนงนภัสสายพันธ์ค่ะ จากมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาออกแบบหัตถศิลป์ค่ะ ชื่อผลงานนะคะ ชื่อถักทับถมค่ะ คอนเซปต์ได้แรงบันดาลใจมาจากเชือกมัดฟาง เหลือใช้จากเกษตรกรโคนมค่ะ จึงได้มีแนวคิดในการนำเชือกมัดฟางมาออกแบบเป็นแผ่นปูพื้นค่ะ ค่ะในการสืบค้นหาข้อมูลนะคะ ก็จะหาในพวกของ Google YouTube Instagram ค่ะ และที่สำคัญนะคะก็จะมี search ในแอปพลิเคชัน Showroom ค่ะ ก็จะมีนักออกแบบดีไซน์ชื่อดังค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของการออกแบบดีไซน์เก๋ๆค่ะ ให้เราเลือกชมได้ค่ะ
น่าปลื้มใจและน่าชื่นใจมาก ๆ เลยนะพี่ตุ้มคะที่นักศึกษาสมัยนี้เนี่ยมีผลงานดีๆมาให้พวกเราได้ชมกันค่ะ
ครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดีๆอย่างนี้นะครับเข้าไปที่ App Store นะครับพิมพ์คำว่า Showroom นะครับเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดีๆของเราได้แล้วครับ
และถ้าอยากดูรายการของเราสดๆเลย สมมติว่าไม่มีโทรทัศน์อยู่ใกล้ตัวนะคะ จะดูในสมาร์ทโฟนนะคะ
ครับ
ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ True Vision Anywhere ค่ะ ดูรายการสดได้ทุกเวลาเลย
ใช่แล้วครับและสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนหมดเวลาลงแล้วครับพบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะครับ RCD Life Decor Design Center นะครับศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับเฟอร์นิเจอร์ชุดครัวและเฟอร์นิเจอร์นำเข้าจากต่างประเทศนะครับที่เราถ่ายทำกันอยู่นี่นะครับสวยมากๆนะครับอยากให้มาชมกันนะครับที่ซอยทองหล่อนะครับสุขุมวิท 55 นะครับติดกับ J Avenue ใกล้ๆแค่นี้เองครับ
และยังมีอีก 2 ที่ด้วยนะคะ สมมติบอกไม่อยากเข้ากลางเมืองช่างไกลเหลือเกินอยู่ขอบเมืองนะคะก็สามารถไปได้นะคะที่
แล้วแต่ ครับ
CDC อาคาร F ชั้น 2 สำหรับใครที่ดูอยู่แล้วนาทีนี้อยู่ต่างจังหวัด บอกฉันไม่ใช่คนกรุงเทพไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังมีอยู่อีกที่หนึ่งนะคะที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ครับ
ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติร9ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนลาไปก่อนนะครับพบกับโชว์รูม My Living ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ